แชท ดูหน้าเป็นไรวะ
ផឹកស៊ីឲ្យមានរបបមានរបៀបផឹករក្សាសុខភាពកុំលើកដាច់លើកដាច់យើងផឹកកុំខ្លាចអ្នកលក់ក្របើផឹកយកល្អកុំលើកដាច់លើកដាច់ជុំគ្នាគឺដើម្បីសប្បាយកុំបង្ខំគ្នាឡើយឲ្យលើកដាច់លើកដាច់យើងផឹកចង់មានអ្នកចចែកកុំបង្ខំលើកដាច់តាមស្រួលទៅណា។
อย่าไปมองหน้ามันนะโดนมันตบนะเว้ยแชท Enderman นักเลงจัดมองหน้าไม่ได้ใส่จะใส่อย่างเดียวโอ้โหแน่นอนฮะรุ่นนี้เขาไม่อดทนมองหน้านี่คือมีตบอย่างเดียวมองหน้าสกอยในไมค์ครับไม่ได้เดี๋ยวมัน เดี๋ยวโดนหมดอะแชทอย่าไปอย่าไปอย่าไปซ่า สรุปลูน่าเป็นไรวะ ยังอุ่นอยู่ ยังอุ่นอยู่ ยังอุ่นแชท รอบกอดกับพืช รอบกอดอีกก็ตัวเหลี่ยมๆ คราวนี้เป็นยังยังอุ่นเหรอแชท กูถามจริง
หิวข้าวอ่ะ
ผมหิวเลยโทรไปถามป้าเหลือปลาดุกไหม
ป้าปลาดุกเหลือเปล่า
ป้าบอกเรื่องใหม่สุดท้ายแล้วอย่าไปบอกใครออเลสเตอร์บอกป้าเก็บไว้นะสตาร์ทรถอย่างไว
เก็บไว้ให้ผมตัวหนึ่งนะป้า
พอไปไม่เจออยู่ไหนแล้วครับปลาดุกที่จองไว้ป้าบอกปลาดุกอย่างไม่สุดท้ายที่ผมได้จองไว้ป้าลืมเลยไม่ได้แอบเอาไว้ลูกค้าอื่นหยิบไป
อ่ะปลาดุกผมไหม
ป้าบอกวันหลังเอาไว้ครั้งต่อไปป้าปล่อยลูกค้าสุดหล่ออย่างผมต้องนั่งน้ำลายไหล
คุณป้าได้ใช้ได้เลยนะ
ป้าบอกน้ำตกตรงหน้าก็แซ่บไม่ต่างกันไก่ของส้มตำไก่ย่างกับลาบแทนกันไม่ได้ค่ะแค่ปลาดุกให้
แชท คุณป้านั้นผมสีอะไร
ผมหลังบ้านคงไม่ลำบากมั้งวันนี้ที่ร้านปลาดุกหมดแล้วผมไม่ได้อยากฟัง ร้านนี้ผมจะมีเหยียบซ้ำขอให้เจริญกับสิ่งดีๆก้าวหน้าแบบกลับหลัง
โฟร์โมสนะฮะโฟร์โมสร้อยสองนะฮะขอบคุณสำหรับ เอ่อเพลงดีๆกับปลาดุกนะฮะ เออแชทสรุป คุณป้าครับผมสีอะไรนะ
เชียเจสวิวโคตรสวยอ่ะ คุ้มแล้วเว้ยที่เราขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวฟิว
ฮะ
มันยืนทำเหี้ยอะไรวะน่ะ
ไหน
นั่นแหละ
เอาไปตีมันทำไม
อ้าว
เอา ก็ไม่รู้เลยก็เวเลเจอร์มันยืนหน้าผาใครมันจะอดใจไหวอะชัดไปจ้าฉัน หลอนไงพี่ชายพี่ชายหลอนแล้วพี่ชายหลอนแล้วอุชิเกนชินนะฮะคลิปนี้
ฝนตกอีกแล้วเหรอ นั่นใครวะ เอิมเดี๋ยวก่อนนะ ผมว่ามันแปลกๆนะ Enderman ยืนกลางฝนได้ไงวะ เอาเฮ้ย อธิบาย
เออว่ะ เฮ้ยอธิบายมาเลยนะเว้ย
ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเปิดเพลง
มันยืนกลางฝนเหมือนคนอกหักกันแล้วมันมีเพลงด้วยนะ อ่ะกูว่ามาจากใครออกออกแนวมีเพลงเนี่ยโฟร์โมดเอง แชทผมอยากได้ Action and Stuff มาแชท ช่วย donate มาให้หน่อยได้ปะ ในคอมเมนต์ก็ได้นะหรือในทิปมีก็ได้ กูอยากได้แว่น โอ้ยมันมันดูมันน่ารักอ่ะดูดิ โอเคตะกี้เมื่อกี้ไม่เรียกน่ารักตะกี้เรียกฆาตกรรม โอ้ โห ไอ้เหี้ยเปิดมุมมองกูเลยเว้ยแชท ภาษาศูนย์เปอร์เซ็นต์เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ มึงเข้าใจปะแชท กูไม่เข้าใจว่ะ
เอาไปตีมันทำไม
อ้าว
เป็นไรไหมวะนะ
โทษทีว่ะเพื่อน
โอ้โห เรียบร้อยเลย
เอาโอเคแม่งยังไม่ ยังกลับมาร้องเพลงได้อีกเหรอเนี่ยไอ้ที่มีภาคต่อซะด้วย ใครก็ได้หาแฟนใหม่ให้แม่งทีดิกูไม่อยากเห็นแม่งแชทว่ะคือกูฟังแล้วหายใจไม่ออกเออ เอาหายใจไม่ออกเพราะว่าเขาอกหักใช่ไหม หรือว่าแบบแม่งฟังไม่รู้เรื่องจนรู้สึกหายใจไม่ออก เอาละเรามาเริ่มการทดลองกันเลย ก็บางเออเออไอไอไอคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์นี้ดีคอมเมนต์นี้ดีการทดลองไม่มีถูกไม่มีผิด เพราะว่าถ้ามันถ้ามันถูกมึงก็ได้ยาถ้าผิดมึงก็ไม่ได้เฮียเลย <laughs> มันมันบางทีเรามีของหลายๆอย่างผสมกันนะมันต้องมีผลลัพธ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เกิดจากผลลัพธ์นั้นก็เอาไปตีเป็นตารางหรืออะไรเงี้ยถ้าจำตารางได้ก็ดีถ้าจำตารางไม่ได้มึงก็ทดลองไปลองหาของดูน้ำยาสระผมผสมกับแชมพูและครีมอาบน้ำเออผสมเดียวกันแบบเอาเอาทีเดียวทีเดียวอะรูปผมรูปหัวรูปตัว นะ อย่าหาทำนะเว้ยมันก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรหรอกมั้งก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบเขามีให้ใช้แยกมันก็ใช้แยกสิวะ เยสตีฟเธอเธอวันว่างวัน วันว่างๆของสตีฟเขาว่างแหละ เออจริงๆจริงๆแล้วจริงๆแล้วสตีฟกำลังมาหาเหล็กไงเลยขุดเหล็กทิ้งไปเลย
อ่าเรามาหาเพชรดีกว่า
ผมเกิดที่สกลนคร
อุ้ยสกลนคร
มีแต่สกลนครหรือเปล่า
จังหวัดใหม่เหรอ
อยากปฏิเสธที่กับพี่อะ
มีแต่ปฏิสนธิหรือเปล่าล่ะ
ไม่ดีนะครับไม่ดีไม่ดีเลยนะ
ไก่ คำว่าแตกแปลว่ามีอะไรพุ่งออกมาใช่ไหม
ไอ้แค่ความหมายของว่าแตกมันคือ มันคือมันคืออะไรหักอะไรมันที่มันแยกส่วนหรือเปล่า ความหมายแตกของมึงนี่อะไรวะเนี่ย ฝันร้ายพ่อขุนรามคำแหง เอ่อคนอีดิทนะฮะบอส บอสบาซูบาซูกา เฮ้ยน่ากลัวอยู่นะตะกี้เนี่ยผมเล่น Minecraft มาแล้ว ก็ร้อยสิบเจ็ดวันแต่ไม่จบมังกรไม่ไปนรกไม่หาหมู่บ้านไม่ฟาร์มเหล็กไม่ตัดไม้ทำลายป่าไม่ออกจากถ้ำ อ่า ไม่ครับที่ขุดหินไม่หา Ender Rod ไม่หา Ender Rod และแกะเพราะผมเป็นคนชิวๆ ไม่มึงเล่นอะไรวะเนี่ย หรือมึงแค่อยากจะใช้ชีวิตเหรอ ไม่ใช้ชีวิตในโลกจริงก็ได้มั้ง อันนี้มึงก็ชิลเกิน
สายจ่อสุดเด๋เลยมึงเบ้าเหรอ เบ้าเหรอไอ้สัตว์ ซีเลงเหรออย่าซีเลงไอ้สัตว์เดี๋ยวสู้เองมึงแม่งโคตรซาเวียเลยเฮียคือแม่งสลิงปากไงเฮีย
เออก็รอห้ากูก็เลิกทาสมึงไปแล้วนะ ทำไมพวกเรายังใช้แรงงานวิลเลเจอร์ขนาดนั้นนะ เราให้ความปลอดภัยกับเขา เราแลกเปลี่ยนสินค้า พวกเราควรขอบคุณ พวกเขาควรขอบคุณเรา เขาเรียกกักขังหน่วงเหนี่ยวเว้ย ให้ทุกอย่างก็จริงแต่ว่าอิสระมันไม่มีมันก็คือกักขังหน่วงเหนี่ยวอะชัด กักขังหน่วงเหนี่ยวก็คือกักขังหน่วงเหนี่ยวอะชัด มึงจะเปลี่ยนคำนี้ไม่ได้นะเว้ย ไม่ไม่เขาเรียกว่าการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม เขาได้ความปลอดภัยเราได้ผมได้เงิน ก็ถ้าเขาไม่ได้อิสระมันก็คือกักขังหน่วงเหนี่ยวอะแชท เออเออ มันดูออฟฟิศนะ ไม่ใช่ว่าเราตีเขาแล้วแล้วเราเอาดินขึ้นมาเพื่อตีเขาเหรอ อันนี้คือ แล้วแล้วมึงนะมึงดู iron golem นะ มันแบบว่ามันรอเราเดินไปตีได้แล้วประเด็นอะว่าถ้าจักย้อนกลับ ฮะ อารมณ์แบบโลกคู่ขนานเงี้ย ผิดบทปะครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้ผิดบทหรอก เพราะว่าบทน่าจะสลับกัน นะฮะจาก นายพีทนะครับผมสงสัยคิดมากไปหน่อย ผมว่าผมไม่ได้คิดมากแล้วล่ะ ผมว่ามันแปลกๆว่ะ บ้านแตกฮะ แบบว่าแตกจริงๆ เป็นที่มาของเขาว่าบ้านแตก เออ อย่างน้อยก็มีคนเห็นด้วยเหมือนกูอะเมื่อคุณสร้างเซิร์ฟ Minecraft แต่ทุกคนเลิกเล่นหลังจากเล่นได้สองสัปดาห์
Left without me. They do this every year. Why doesn't anyone love me?
ผมตัวละครตะกี้สีอะไรชัด คอมเมนต์ตอบเลย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกดย้อน กูให้เวลาสามวิ เดี๋ยวเข้า คอมเมนต์มาเลย ลึกและสดอะไรอ่ะ หมายถึงไก่ใช่ไหม กินไก่ ลาวา chicken ไงลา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 วาชาชาชา chicken
Don't fake it, fake it, fake it.
คุ้มแชท คุ้ม แต่เป็นเหล็กนะ ระวังหน่อยก็ดี มันจะแก๊ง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 อะเด็ก
When you walk into me, girl, you made me hella confused. I never thought it happened cause I got a crush on you. Now I don't care what people say. Wanna see you every day.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up.
ก็คุ้มแชท มันก็คุ้มเว้ย แต่ว่า นายต้องแน่ใจว่านายนายอาจจะต้องแบบว่าทำอะไร ต้องหล่อเย็นระดับหนึ่ง ร้อนนะ ร้อนนะ ลวกได้เลยนะ เออ หมายถึงแบบ ถ้าเราจับมือกับเขาไงมือเขาร้อนอะจับแล้วมือลวก ต้องหล่อเย็นไม่งั้นก็เอาไม่ได้ ใส่น้ำใน Nether ก็ไม่ได้อีก เออ ถ้าเข้าไปในนั้นน้ำก็ร้อนอีก น้ำแข็งก็ละลายอีก ไม่ได้เลยเนี่ย พามันกลับ overworld ไงแชท เออไงพามันกลับโลกปกติไง แน่นอนเลยอันนี้
อืม ของดีและแซ่บหลาย
อืมของดีและแซ่บหลาย
อื
อื
ม
ม อ้าวชีคิดเรื่องเกี่ยวเฮียอะไรวะ
Steve, you've got to help me! I'm stuck! Steve, you've got to help me!
สถานการณ์คุณคุณวะ ถ้าเป็นพวกคุณจะทำอะไร ใช่ชัด ถ้าเป็นพวกคุณจะทำอะไรล่ะ ผมอาจจะไม่รู้สิ ใช้ ที เอ็น ที ไหมแกล้งนิดนึง ฟัง ที เอ็น ที ไง ที เอ็น ที เสร็จปุ๊บแล้วก็จุดระเบิดเลย